สวัสดีครับพี่น้องชาวไอคา5นะครับโมดูลนี้ผมจะมาช่วยชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้สาเหตุหลักนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ หลายคนเครียดและไม่มีความสุขคืออะไรรู้ป่ะแม่งมีอยู่2อย่างแค่นั้นเองนะครับที่ชีวิตคนเราเครียดและไม่มีความสุขนะครับในการบริหารเวลานะข้อแรกคือคุณไม่มีเป้าหมายนะครับคือเวลาที่คนไม่มีเป้าหมายชัดเจนอะ แน่นอนอยู่แล้วแม่งไม่มีความสุขแม่งเหมือนอยู่ไปวันๆไงไม่รู้จะทำไปทำไมจะบริหารเวลาไปทำไมไม่มีเป้าหมายถูกปะ นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณรู้อยู่แล้วนะครับในไอ้คลาสชุดนี้คุณโคตรโชคดีเลยคุณได้แถมวิธีการตั้งเป้าหมายไปด้วยนะครับเนี่ย คุณก็ไปตั้งเป้าหมายซะนะครับเดี๋ยวชีวิตคุณมีความสุขเองอันนั้นคุณไม่แก้ง่ายๆนะครับข้อ2สาเหตุที่คนเครียดและไม่มีความสุขคืออะไรรู้ป่ะงานด่วนแม่งเยอะนะครับบริหารเวลาละแต่งานด่วนแม่งเยอะงานด่วนสำคัญแม่งเข้ามาตลอดนึกออกป่ะคือชีวิตแม่งเข้ามาตลอด control ไม่ได้ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับเมื่อก่อนผมใช้ไอ้อะไรนะ80-20นะครับไอ้กฎ80-20อะนะครับผมมาปุ๊บแล้วงานแม่งเร่งด่วนเข้ามาตลอด ช่วงแรกๆที่ผมไม่รู้นะครับแล้วแม่งก็อะไรรู้ป่ะมัน control ไม่ได้พอ control ไม่ได้มันเหนื่อยนะใช่ไหมถ้าใครที่ทำงานประจำอาจจะ control เวลาได้แต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาส่วนตัวแต่พวกที่ทำธุรกิจส่วนตัวพวกที่ทำงานขายงานที่แม่งต้องวิ่งไปเจอผู้คนงานที่แบบต้องเจอผู้คนเป็นหลัก ข้อสำคัญข้อหนึ่งคือรู้ป่ะงานด่วนคุณจะเยอะมากเลยคนพวกเนี้ย ผมทำงานขายเนี่ยผมรู้ดีเลยแม่งเป็นอภิมหางานด่วนถูกป่ะคนจะบอกว่างานขายชิวๆใช่แม่งชิวก็ชิวเลยแต่ถ้าเกิดแม่งไม่ชิวเนี่ยนึกออกป่ะแม่งกำลังแม่งมีงานที่ต้องทำอ่ะวันนี้เรียงตารางมาดีเลยผมเรียง 6 โมงเช้า 7 โมงครึ่งจำได้ไหมผมเรียงมาแม่งอย่างดีเลยนะครับสุดท้ายแม่งเดี๋ยวลูกค้าโทรมาเวลาเนี้ยเดี๋ยวอยู่ดีนึกจะมาก็เข้ามาผมไม่ได้ว่าลูกค้านะครับ <laughs> แต่นั่นคืองานของผมไงนะครับมันกำหนดอะไรไม่ได้งานด่วนที่สำคัญบางทีแม่งต้องทำอันนี้แล้วบางทีมันจะมีอะไรมาแทรกตลอดเวลานะครับแล้วนักขายก็จะบ่นกันมากเลยแม่งควบคุมเวลาไม่ได้แม่งเหนื่อยเดี๋ยวแม่งประชุมแล้วเดี๋ยวแม่งนู่นแม่งนี่แม่งมีอะไร แบบนี้เข้ามาหมดนะครับจน ผมมีวิธีแก้ปัญหาอยู่ข้อหนึ่งคืออะไรป่ะผมได้ดูหนังเรื่องหนึ่ง นะครับหนังเรื่องนี้แม่งไปตรงกับหลักการพอดีนะครับไปตรงกับหลักการที่คนสำเร็จระดับโลกใช้แต่มันไม่มีใน Time Management <laughs> แม่ง เนี่ยผมไปดูหนังเรื่องนึงนะครับหนังเรื่องนี้ชื่อ Devil Wears Prada นะครับไม่รู้เคยดูหรือเปล่าเป็นเรื่องของเจ้านายนะครับเจ้านายกับลูกน้อง คือเจ้านายคนหนึ่งเนี่ย แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเจ้ากี้เจ้าการจุกจิกนึกออกปะคือเขาเป็นคนที่ระเบียบจัดๆอ่ะเป็นคนที่แบบว่าต้องการอะไรทันทีทันใจเคยเจอเจ้านายแบบนี้ปะที่แบบว่าจะเอาวันนี้ก็ต้องเอาเลยตอนนี้สมมุติจะเอาตรงนี้คุณเลิกงานแล้วแต่ 3 ทุ่มมันต้องได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาทำแบบนี้อยู่ตลอดจนเลขาที่อยู่กับเขาอะออกประจำนึกออกปะคือทำอยู่ปุ๊บให้ทำล่วงเวลาให้ทำอะไรเงี้ยนึกจะเอาด่วนก็เอาแล้วก็ด่า นะฮะเลขามากี่คนก็อยู่ไม่ได้จนนางเอกคนเนี้ย นะครับเขาเข้ามาสมัครงานแล้วก็ไม่ต่างจากคนอื่นนะครับเขาก็แบบโหทำไมเจ้านายคนนี้แม่ง มึงบ้าปะวะมึงจะให้กูทำอะไรตอนนี้มึงสั่งตอนนี้มึงจะเอาเลยมึงสั่งตอนนี้มึงให้กูทำเลยนี่แม่งเวลาเลิกงานมึงจะเอาเลยเลขาคนนี้แก้โดยการอะไรรู้ป่ะ เขารู้อยู่แล้วนะครับเขาเอา list ตารางทั้งหมดมาดูเลยนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยทุกเลขาทุกคนไม่ทำอะไรผิดนะเขาทำงาน A สำคัญเสร็จหมดแล้วสำหรับเจ้านายคนนี้แต่ เลขาคนนี้แบบไม่ไหวแล้วนะครับแย่แล้วอยากจะออกปุ๊บเอางานที่สำคัญออกมากองล่วงหน้าเลยของเจ้านายใน1เดือนมาดูว่าเฮ้ยเจ้านายเขาคนนี้จะต้องนัดใครบ้างเวลาไหน พอจะนัดใครปุ๊บเขาจะต้องทำเอกสารอะไรบ้างไหมคนนี้คนนู้นคนนู้นคนนู้นเขาก็ list มาล่วงหน้าเลย1เดือนเว้ยว่าในเดือนนี้จริงๆแล้วเขาจะต้องทำงานสำคัญอะไรบ้างนะครับแต่คนทั่วไปไม่รู้เว้ยคนทั่วไปในการจัดทำ management แม่งทำเป็น วันต่อวันไงจัดมาเป็นวันต่อวันไม่รู้ว่าอะไรสำคัญไอ้นี่ list มาก่อนเลยว่า1เดือนฉันจะทำอะไรบ้างคืองาน A โหนี่แม่งเป็นเทคนิคทุ่นชีวิตสุดๆนะครับแม่ง list มาละอย่างไอ้เจ้านายจะต้องไปพบคนนี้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 10 20คนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีอะไรแตกต่างมากมายถ้าจะไปพบคนนี้เจ้านายไปคุยเรื่องอย่างนี้จะต้องทำใบเสนออะไรจะต้องทำอะไรแบบไหนทำอะไรแบบไหนเพราะฉะนั้น เรื่องนี้มันมหัศจรรย์ตรงไหนรู้ป่ะตรงที่ตอนแรกแม่งจะไม่รอดละตอนหลังเนี่ยมันวางแผนอย่างนี้ล่วงหน้า1เดือนเลยว่างาน A คืออะไรวันหนึ่งพอมันทำงาน A เสร็จแล้วมันก็ทำงาน A สะสมล่วงหน้านึกออกป่ะพอรู้ว่าต้องไปเจอคนนี้แม่งก็เตรียมล่วงหน้าละเตรียมล่วงหน้าละอาทิตย์หน้าต้องไปเจอพรุ่งนี้ต้องไปเจอต้องอะไรแม่งเตรียมล่วงหน้าไว้หมดทุกอย่างละพอเจ้านายบอกสั่งจะเอางานด่วนแม่งยื่นจดหมายเลย เสร็จแล้วค่ะเจ้านาย นะฮะแล้วพอมีงานด่วนอะไรมาอีกปุ๊บเนี่ยเฮ้ยฉันขอเอกสารที่ต้องประชุมเดี๋ยวทำด่วนให้ฉันเร็วนี้ยื่นให้เลย เพราะเขาทำอะไรเขาเตรียมงานล่วงหน้าแล้ว เป็นเดือน <laughs> เป็นเตรียมงานล่วงหน้าเนี่ยผมจะบอกว่าเทคนิคเนี้ยแม่งเจ๋งมากเลยนะ แม่งแบบเป็นอะไรที่แบบ ว่ะนะครับพอเราทำงาน A จบไปวันๆเนี่ยมันก็จบแล้วถูกป่ะนะครับแล้วพรุ่งนี้คุณก็มารอหวังจะทำงาน A นะครับพอจะทำงาน A มันมีเรื่องด่วนแทรกมามันก็จบแต่คนนี้มันไม่จบไงนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นตอนหลังเขาเลยว่างมากนะครับเนี่ย เขาก็เลยเป็นที่รักของเจ้านายคนนี้นะครับแล้วทำไมเขาจะไม่ไปไกลวันนี้ถ้าคุณฟังอยู่คุณเป็นพนักงานประจำนะครับที่ติดตัวเจ้านายอย่างเงี้ยคุณมีโอกาสขึ้นสูงมากถ้าคุณเป็นนักขายผมบอกเลยนะนักขายทั่วไปเนี่ยเขาแบบโหถึงเวลา จะบริหารดีแค่ไหนนะครับเขาก็ไม่รู้เรื่องที่ทุกพวกคุณรู้กันนะครับแต่เวลามันมีอะไรเข้ามาแม่งจะแบบเฮ้ยไม่มีประชุมด่วนเข้ามาแม่งยังทำงาน A ไม่เสร็จเลยผมทำงาน A เสร็จไปล่วงหน้าแม่งครึ่งเดือนแล้วอะนึกออกปะผมแม่งไปนั่งประชุมชิวๆได้ถือว่าเพื่อนแม่งโทรมานัดปุ๊บผมไปดิโล่งกูเสร็จงานล่วงหน้า1เดือนแล้วนะครับเทคนิคผมไม่ได้ยากเลยเอางาน A มาทั้งหมดคิดไปถึง1เดือนข้างหน้าเลย ว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะครับมันจะมีด่วนสำคัญจริงไม่เยอะนะครับผม list มาเลยผมรู้เฮ้ยเนี่ยมันจะต้องไป connect คนนี้คนนี้เตรียมแม่งหมดเลยตึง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 แล้วช่วงต้นเดือนผมแม่งทำอย่างนี้เลย อัดงานแบบ A ล่วงหน้าทำงานแม่งเกินไปเลย1เดือนนะครับเนี่ยผมทำแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามาว่าง อะไรว่าง พร้อมออกลุย ลุยได้ตลอดเวลานะครับเพื่อนชวนไปเที่ยวไปได้ <laughs> เทคนิคแม่งอย่างนี้เลยนะครับเขาผมถึงบอกไงว่าเฮ้ยทำไมได้ตังค์เยอะด้วยแล้วเวลาเหลือด้วย ไม่ได้ยากเลยผมเหลือเวลามาทำธุรกิจบานเลยนะจากไอ้เทคนิคพวกนี้นะครับแล้วอันเนี้ยคุณลองไปดูนะ Devil Wears Prada เปิดให้ดูเนี่ยชื่อมัน search เดี๋ยวผมให้ทีมงานลงให้แล้วกันนะครับโอเคนี่เจอละ เนี่ยชื่อสะกดอย่างเงี้ยลองไปดู นะครับลองไปดูนะครับว่าอ๋อจริงๆเขาบริหารอย่างนี้จริงๆมันทำได้เพราะฉะนั้นชีวิตคุณเนี่ยมันจะไม่มีงานเร่งด่วนเลย นะฮะเพราะฉะนั้น <laughs> ถ้าคุณเอาเทคนิคนี้ไปทำอ่ะคุณแทบจะไม่มีเวลาไม่แทบจะไม่มีแบบเรื่องเร่งด่วนเข้ามาในชีวิตเลยถ้ามีก็น้อยมากนะครับผมบอกเลยงานเร่งด่วนจริงๆอ่ะ ในชีวิตจริงๆคนเรานะไม่มีไม่ถึง 5% งานเร่งด่วนมันต้องเป็นยังไง มันต้องเป็นยังไงมันต้องเป็นประมาณว่า ป้าข้างบ้านล้ม <laughs> พูดถึงเขาบ่อยแล้วนะครับแบบว่าใครจะตายอ่ะ นะฮะ เนี่ยมันเป็นแบบนั้น มันไม่ได้ด่วนจริงนะครับ ถ้าวันนี้คุณยังพูดคำนี้อยู่นะครับทำไมงานเร่งด่วนของฉันมันเยอะจังเลยวะเวลาแม่งมาผมบอกเลยเพราะคุณปล่อยปละละเลยเองคุณไม่ใส่ใจในงานอนาคตไม่สนใจเลยล่วงหน้าเองพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับคนที่บอกว่าแม่งเร่งด่วนเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าเขาไม่บริหารเวลานะครับเทคนิคนี้แล้วเมื่อก่อนผมเองนั่นแหละที่เป็นคนแบบนั้นตอนทำงานใหม่ๆเป็นอย่างนี้เลยผมทำงานอย่างเงี้ยเป็นปีนะก่อนจะได้รู้เทคนิคอันเนี้ยนะครับเทคนิคนี้แม่งไปตรงกับเทคนิคคนระดับโลกใช้อีกนะครับในหนังเรื่องเนี้ยนะพอผมรู้ปุ๊บผมรู้เลยว่าอะไรนะครับงานเร่งด่วนผมบอกไปแล้วไม่ถึง 5% ในชีวิตแม่งมีไม่ถึง 5% มันงานที่ผมคุณบอกว่าเร่งด่วนทั่วไปทุกอย่างสามารถ control ได้ล่วงหน้าด้วยวิธีการนี้ครับ list ล่วงหน้า1 เดือนนะครับไปดูหนังเรื่องนี้นะครับคุณเรียนกับเด็กท้ายห้องดีอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ไปดูหนังได้ด้วยนะครับไปลุย